ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีไอโฟนให้โชค ย้อนกลับไปเมื่อตอนปี 2557 คุณบอยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกทม คุณบอยได้รับข้อเสนอจากทางบริษัทแม่ที่ตนทำงานอยู่ว่า ทางบริษัทสาขาในต่างจังหวัด มีความต้องการพนักงานเพิ่ม เลยมีโครงการให้พนักงานเดิมที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดนั้นๆย้ายกลับถิ่นฐานไปทำงานกับสาขาได้ คุณโจเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่ดี 1. คือได้เงินเดือนเพิ่มนิดหน่อย 2. คือได้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด แต่ว่าคนที่ดูจะดีใจกับเรื่องนี้ที่สุดเห็นจะเป็นพิมพ์ ลูกพี่ลูกน้องของคุณบอย เธอน่ะเป็นลูกสาวของอาคุณบอย สาเหตุก็เพราะว่าในทุกๆวัน พิมพ์จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านเข้าตัวเมืองไปทำงานหลายสิบกิโลเมตร ในขณะที่ข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าหญ้ารกชัดชวนสะพรึง จนคุณบอยยังอดถามไม่ได้ว่า แป้งนี่ไม่กลัวบ้างเหรอ แต่ลูกพี่ลูกน้องกลับตอบมาว่า แป้งออกจากบ้านนะ7 โมงเช้ากลับ4 โมงเย็นกลางวันแสกๆจะมีอะไรน่ากลัวล่ะพี่ อย่างไรก็ตามการที่คุณบอยกลับมาอยู่ในหมู่บ้านก็เท่ากับว่าในทุกๆวัน พิมพ์ก็จะติดสอยห้อยตามซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปทำงานพร้อมๆกับคุณโจได้ เหตุการณ์ก็เป็นเช่นนี้อยู่ 4-5 เดือน กระทั่งเย็นวันหนึ่งที่ฝนเริ่มตั้งเค้าเมฆดำส่งกลิ่นขึ้นลอยมาแต่ไกล คุณโจมองออกไปที่หน้าต่าง ดูกลุ่มเมฆด้วยสายตาเหงาๆตอนนี้ใกล้5 โมงเย็นเข้ามาทุกที แต่เขาก็ต้องรอจนกว่าเข็มยาวจะเดินไปทับเลข12เพื่อที่จะได้สแกนนิ้วกลับบ้านได้ แบบที่ไม่มีปัญหาภายหลัง คุณบอยเดินตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่ง พิมพ์มายืนรออยู่พักหนึ่งแล้วก็ร้องทัก ไปแล้วพี่ฝนจะตกแล้วนะพี่ คุณบอยก็แซวทีเล่นทีจริง เฮ้ยอยู่ใต้ฟ้าไปกูทำไมฝน ทำเป็นไม่เคยโดนฝนไปได้ ถ้าตกหนักอย่างมากก็จอดแวะข้างทาง แต่พิมพ์ก็ชูโทรศัพท์ iPhone เครื่องโปรดขึ้นมาเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า เธอหวงโทรศัพท์ต่างหากล่ะ คุณบอยก็แอบขำอยู่ในใจ ก็เด็กสาวสมัยนี้หวงมือถือยิ่งกว่าอะไร คงจะเพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่กระมัง ถ้าหากว่ามาลองคิดดูให้ดีๆแล้วในภายหลังเนี่ยจะพบว่าการที่พิมพ์ห่วงโทรศัพท์มีเหตุผลลึกลับซ่อนอยู่ คุณบอยก็เลยไขเบาะมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะเอากระเป๋าสะพายข้างยัดลงไป เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อแล้วแล้วก็ออกตัวรถทันที บอยกับพิมพ์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปราว10 กิโลเมตร ก็เจอกับปัญหาที่คาดไว้จริงๆฝนตกลงมาหนักขึ้นทุกทีจนไม่สามารถจะทนฝ่าไปได้ ก็เลยตัดสินใจจอดแวะพักที่ศาลาไม้ริมทาง เนื่องด้วยในวันนี้ฟ้าฝนกระหน่ำ ทำให้5 โมงเย็นดูมืดไวผิดตา พอรถจอดสนิท แป้งรีบวิ่งดิ่งเข้าศาลาทันที คุณบอยก็ตามเข้าไปพร้อมกับผ้าขนหนูผืนเล็กยื่นให้กับพิมพ์ แต่แทนที่เธอจะเช็ดหน้าเช็ดตา กลับเช็ดโทรศัพท์จนแห้งก่อน ระหว่างนั้นฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง แถมมีฟ้าแลบฟ้าร้องคำรามไปทั่วบริเวณ ในจังหวะที่ฟ้าแลบแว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 บความสว่างไสวในชั่วอึดใจ ก็ส่องให้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าขนลุก อุ้ย พิมพ์ร้องอย่างตกใจ ก่อนพยักพเยิดหน้าไปด้านหลัง เป็นไหนว่าเธอน่ะพบเจอบางอย่างที่ไม่คาดคิด ลึกเข้าไปในด้านในศาลา บอยหันกลับไปมองก็ตกใจเช่นกัน ภายในความมืดสลัวใต้เงาหลังคาของศาลา มีร่างใครบางคนนั่งตะคุ่มอยู่ที่ม้านั่ง ทั้งๆที่ก่อนจะเข้ามา บอยก็ไม่ได้สังเกต ทันใดนั้นเอง ฟ้าแลบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ บอยเห็นร่างนั้นอย่างชัดเจน เป็นชายเนื้อตัวมอมแมม หัวยุ่งพรุงพรังอย่างกระรังนก ดูราวกับวณิพกพเนจรหรือว่าคนไร้บ้านยังไงอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ชายคนนั้น ดูแปลกแยกกับสิ่งอื่นรอบข้าง คือเสียงครางในลำคอ คุณโจรู้สึกว่าใจวิววิว ในใจภาวนาอยากจะให้เป็นผีมากกว่าคนด้วยซ้ำอย่างน้อยถ้าเป็นผีที่ไม่มีกรรมผูกพันกัน ก็ต่างคนต่างอยู่ แต่กับคนที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า ในที่มืดเปลี่ยวเช่นนี้ ชวนให้ไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่ง บอยอดกลัวไม่ได้เหมือนกัน ว่าถ้าหมอนั่นเกิดลุกตรงเข้ามาหาทั้งคู่จะทำยังไงดี บอยเลยพยายามไม่คลาดสายตา คอยเหลือบไปมองอยู่บ่อยๆในระหว่างที่ต้องรอฝนหยุดตกเกือบครึ่งชั่วโมง แต่แล้ว สิ่งที่บอยไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงฝนกระทบหลังคา ดังราวกับลำโพงแตก มันมีเสียงของชายคนนั้นปนเข้ามาด้วย ผม เป็นผี อะไรนะ หมอนั่นมันว่ายังไงนะ แต่พอได้ยินอยู่สองสามรอบ ผมเป็นผี ผมเป็นผี นายคนนั้น ยังคงพูดต่อไปซ้ำๆในขณะที่นั่งกอดเข่าคุดคู้ตัวสั่นๆขนทั่วทั้งตัวของคุณบอยพร้อมใจกันลุกแบบไม่ได้นัดหมาย พิมพ์ก็มีอาการกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด กระทั่งฝนเริ่มซา แป้งก็เลยสะกิดบอย พี่พี่พี่ ไปละอย่าอยู่เลยพี่ไปเถอะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นควบมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนไปเลย ตอนที่ออกตัวมาได้ไม่กี่สิบเมตรฟ้าก็แลบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เผยให้เห็นในกระจกมองข้างว่า ชายผู้ประกาศตนว่าเป็นผี กำลังวิ่งไล่ตามมาทางพวกเขา แน่นอนว่า บอยนั้นบิดอย่างแรง จนหายลับตาไป กว่าจะมาถึงบ้านก็ตอน6 โมงกว่าเข้าไปแล้ว ตอนที่เลี้ยวเข้ามาในซอยหมู่บ้าน หมาทั้งซอยที่คุณบอยคุ้นเคย แจกข้าวแจกน้ำกันอยู่บ่อยๆก็พร้อมใจกันเห่าหอนมาทางบอย จนแอบคิดหวั่นใจว่า หรือว่ามันจะตามเรามาด้วย พอถึงหน้าบ้านของพิมพ์ พิมพ์ก็ลงไปไขรั้วเลื่อนหน้าบ้านให้คุณบอยนำรถเข้าไปจอด จากนั้น ต่างคนต่างก็แยกย้ายเข้าบ้าน ซึ่งบ้านของบอยนั้นอยู่เลยไปอีกสองหลัง พอบอยมาถึงหน้าบ้าน หมาที่เลี้ยงเอาไว้ก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อทันที หมาที่เคยน่ารักทั้งเชื่องและแสนรู้ วันนี้มันกลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ทันใดนั้นเอง ดูเหมือนว่าคุณแม่ของบอยจะได้ยินเสียงหมาเห่า ก็เลยเปิดหน้าต่างออกมา ต้อนรับคุณบอยด้วยอารมณ์หงุดหงิด ระคนกับร้อนใจ เฮ้ยไอ้บอยไอ้บอย ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมา ทำไมถึงกลับบ้านมามืดค่ำมาป่านนี้ ฝนมาตกนะแม่ จะให้ขับฝ่ามายังไงล่ะแม่ เอ้ยแล้วทำไมเองไม่รับโทรศัพท์ทั้งพ่อทั้งอาก็โทรหามึงเป็นร้อยๆครั้งไม่รู้หรือไงว่าอีพิมพ์น้องเองน่ะโดนรถชนตายเมื่อเย็นนี้ เฮ้ย ว่าไงนะแม่ แม่พูดอะไรนะ บอยก็ยืนยันเสียงแข็งว่าตนขี่รถมากับพิมพ์จริงๆและระหว่างทางเจออะไรมาบ้าง กระทั่งจอดส่งน้องที่บ้าน แม่ของบอยก็บอกให้ดูโทรศัพท์สิ บอยก็หยิบมือถือขึ้นมาเช็คดู มีพายุของสายที่ไม่ได้รับกระหน่ำเข้ามาจนนับไม่ถ้วนจริงๆเหงื่อเริ่มออกมาตามง่ามนิ้วมือของบอย จนมันลื่นซะจนแทบจะกำโทรศัพท์เอาไว้ไม่อยู่ บอยเดินย้อนกลับไปที่บ้านของแป้ง ก็แทบหยุดหายใจ กับสิ่งที่พบ มันทำให้ความหวังเล็กๆในใจเลือนหายไปในทันที รถมอเตอร์ไซค์ที่บอยเพิ่งเอาไปจอดในบ้าน โดยที่มีแป้งเปิดประตูรั้วให้ บัดนี้ มันยังถูกจอดไว้หน้าบ้านนอกรั้ว ในสภาพที่ยังมีกุญแจเสียบคาอยู่เลย ประตูรั้วเลื่อนก็ปิดสนิท พร้อมกับมีแม่กุญแจคล้องอยู่ ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน มันไม่เคยเกิดขึ้น บอยรีบควบมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดกลับเข้าตัวจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน แต่ตรงไปที่โรงพยาบาล ซึ่งร่างของพิมพ์นอนสงบนิ่งอยู่ที่นั่น เมื่อไปถึงที่นั่นก็พบว่าทั้งพ่ออาและเพื่อนร่วมงานของพิมพ์อยู่ที่นั่นกันเต็ม พ่อของบอยเห็นว่ามาช้า ก็เลยสวดเข้าให้ชุดใหญ่ บอยก็เลยเล่าเรื่องที่พบให้ฟัง กลายเป็นว่านาทีนั้น ไม่มีใครอยากตำหนิบอยเลย หลังจากสอบถามกับเพื่อนของพิมพ์ได้ความว่า ตอนที่เลิกงานเมื่อ4 โมงเย็นขณะเดินข้ามถนน จู่ๆก็มีรถพุ่งมาชนเธอ สภาพร่างของเธอดูไม่ดีเอาซะเลย แต่น่าแปลกว่าโทรศัพท์ iPhone เครื่องเก่งของเธอนั้น ไร้รอยขีดข่วน เนื่องจากคืนนั้นมืดค่ำแล้วทางโรงพยาบาลจึงยังไม่อนุญาตให้นำร่างของพิมพ์กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ทันที บอยและก็พ่อและก็อาก็เลยค้างคืนกันที่โรงแรมในตัวเมือง กระทั่งรุ่งเช้าถึงได้ทำเรื่องดำเนินการนำร่างเธอกลับไป อย่างไรก็ตามตามความเชื่อของคนแถบนั้นหากเป็นวิญญาณตายโหงจะไม่นำเข้าบ้าน ร่างของเธอจึงถูกส่งไปที่วัดทันที ส่วนบอยขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ ก็นึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อเย็นก่อน สิ่งที่ยังติดในใจของเขาก็คือ ชายวณิพกที่ศาลาแห่งนั้น โจ เลยตัดสินใจตรงไปที่นั่น ชายวณิพกยังคงนั่งอยู่ในศาลาเหมือนคืนวาน หากแต่ว่าในครั้งนี้พบกันในสถานการณ์ที่อากาศสดใสยามเช้า อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นก็มีอาการตัวสั่นไปด้วยความหวาดกลัวทันทีที่เห็นบอย ชายคนนั้นคราง บอยเดินเข้าไปหาใกล้ๆจนได้ยินเสียงชายคนนั้นพึมพำอย่างชัดเจน ผมเห็นผี เนื่องจากที่เจอกันในครั้งก่อน เสียงฝนกระหน่ำบวกกับจิตปรุงแต่งของบอย ทำให้บอยฟังผิดไปว่าผมเป็นผี แต่ประโยคที่แท้จริงที่ชายคนนั้นสื่อสารคือ ผมเห็นผี เขาหวาดกลัว เพราะว่าเขาเห็นพิมพ์ โจถึงกับเข่าทรุดนั่งลงกับพื้นศาลาข้างชายที่พึมพำไม่หยุดอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะจากไปโดยทิ้งแบงค์102ใบไว้ให้ชายคนนั้น ไม่ว่าเขาจะต้องการมันหรือไม่ ในช่วงสวดอภิธรรมงานของพิมพ์ บอยฝันเห็นเธอเขาไม่ได้กลัวแต่ไม่รู้ว่าเธอต้องการจะสื่อสารอะไรกับเขา บอยคิดไปว่า พิมพ์อาจจะอยากได้ของใช้ส่วนตัวที่เธอหวงแหนอย่าง iPhone บอยก็เลยเป็นคนจัดการนำไปใส่ไว้ในโลงให้ คืนถัดมา บอยยังคงฝันเห็นพิมพ์อีก แต่รอบนี้ดูชัดเจนกว่าครั้งก่อน เธอมายืนอยู่ปลายเตียง แล้วก็จ้องมองมาที่บอยด้วยสายตาเขม็ง บอยพยายามวิเคราะห์ไปต่างๆนานา ก็เลยใส่ไปทั้งเสื้อผ้าที่พิมพ์ชอบเครื่องสำอางของใช้จิปาถะ กระทั่งสายชาร์จ iPhone ก็ไม่ลืมที่จะใส่เข้าไปเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะนำโลงของพิมพ์ไปฝังแล้วก็โบกปูนรอวันเผาในอีก100วันข้างหน้า ตามความเชื่อของผู้คนที่นั่น คืนถัดมา พิมพ์ยังคงมาหาบอยอีกเช่นเคย บอยก็ไม่สามารถจะไขปริศนาของหญิงสาวผู้เป็นน้องได้ เช้าถัดมา เลยเล่าให้กับญาติญาติได้ฟัง รวมทั้งพ่อของพิมพ์ด้วย สุดท้ายได้ข้อสรุปว่า จะขุดโลงของพิมพ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะฝังแล้วก็โบกปูนไปแล้วก็ตาม ครั้งนี้บอยตรวจดูอย่างละเอียดก็พบว่าข้าวของเครื่องใช้ของเธออยู่ครบถ้วน ไม่มีอะไรตกบกพร่อง จนบอยก็จนปัญญา กระทั่งไปสะดุดเข้ากับโทรศัพท์เจ้าปัญหา บอยจำได้ว่า เย็นนั้น เธอดูทนุถนอมมันมาก แล้วบอยก็เอ่ยกับร่างของพิมพ์ว่า ให้พี่เปิดโลงขึ้นมาอีกแบบเนี้ย จะให้พี่ดูโทรศัพท์หรือเปล่า งั้นพี่หยิบไปเลยนะไม่คืนให้แล้วนะ บอยเลยหยิบขึ้นมาดู ก่อนที่จะพบว่า ภายในซ่อนสลากกินแบ่งเอาไว้ใบหนึ่ง และเมื่อนำมาตรวจย้อนหลัง ปรากฏว่า มันถูกรางวัลที่5หรือว่าบางที นี่อาจจะเป็นคำขอบคุณสุดท้าย ที่พิมพ์มีให้กับบอย พี่ชายที่รักของเธอ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ที่ผมจะไปสรรหาเรื่องราวสยองขวัญ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ